ดูครับดูฟองฟองเยอะไหม มาแล้วมาแล้วฟองมาแล้วมาแล้วเต็มรถแล้วเห็นไหม โอ้ท่วมรถแล้ว
ฟองเยอะเลย
ท่วมรถเลยโอ
ฟองเยอะเล้ย
ท่วมรถเลยอ้าวรถหายเลย
ไม่หายเลย
หายเลย
หายเลย
โอ้ฟองน่ากินไหมลูก
ฮะ
น่ากินไหมฟอง
ไม่ใช่อาหาร
กินไม่ได้เหรอโมไม่ลองกิน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ธัมโมจะลองทำอะไรครับ
จะลองทดสอบสบู่สอง
สองยี่ห้อใช่ไหมลูก
ยี่ห้อ
มียี่ห้อสีอะไรบ้าง
สีขาวกับสีแดง
สีขาวกับสีแดงสีแดงยี่ห้ออะไร DeeDee ใช่ไหมครับ DeeDee ชมพูยี่ห้อแคร์ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่สีชมพูนี่สีขาว
ขาวแล้วยี่ห้อแคร์โอเควันนี้เราจะลองดูกันว่า อันไหนจะฟอง
อันไหน เยอะกว่า
เยอะกว่ากันใช่ไหมครับ โดยที่เราจะ นำสบู่ใส่ในกระมังนะครับแล้วก็ทำให้เป็นฟองให้มากที่สุดกี่วิดี30ไหม
30
โอเคนับ1 ถึง 30เนาะโอเคงั้นเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลย
เราเริ่มโดยการ โอเคมาขันเปล่ามา แล้วเราก็จะเอาสบู่
ใส่ไปในขัน
เทใส่นี้ใส่ไปในขันเอาสีอะไรก่อน
สี เรด
สีเรดสีเรดมา
นี้
ประมาณนี้โอเคแล้วก็ปิดไว้ โอเค แล้วเราก็เตรียมเอาน้ำมา เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำให้นะดูนะ one
หนึ่ง
two
สอง
ไป นับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก
โอ้โห ดูฟอง
เจ็ดแปดเก้าสิบ
11 2
12 13 14 15
โอ้ดูฟองครับฟองเยอะมากเลย
6 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32
ว้าวฟองเยอะไหมครับโอ้ 30 โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟองเยอะแค่ไหน เยอะไหมครับ
เยอะครับ
เยอะไหมโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยท่วมขันสีกรีนพอดีเลยใช่ไหมนี่
ใช่
ดูนะครับ ยี่ห้อเลยนะเอาหยิบให้พอดูดิ
ยี่ห้อสีแดงอ่ะ
ยี่ห้อสีแดงไหนเอามาดูดิโอ้ฟองเยอะมากเลยใช่ไหมโอโมใช้ตัวไหนอาบน้ำ
โมใช้ตัวนี้
ตัวนี้อาบน้ำใช่ไหมมันหอมด้วยปะ
หอม
โอเคนี่นะครับฟองก็จะประมาณนี้นะครับใครจะเยอะกว่ากัน โอเคงั้นลองตัวต่อไปไหม
ครึ่งถังแล้วนะ
ครึ่งทางเลยเหรอ
ครึ่งถัง
โอเคครับงั้นเราไปลองตัวต่อไปโอเคไหม
ตัวต่อไป
มาเรามาลองดูสีไว้เป็นไง
สีไว้เป็นแบบเหมือนใส่สติกเกอร์
สติ๊กเกอร์
แล้วก็ ใส่ฝา
โอ้โหเทลงเทให้เท่ากันนะเทให้เท่าสี
ต้องเดิน
red เมื่อกี้นะ เท่ายัง
ทำแล้ว
โอเคปิดไว้ ปิดไว้ เข้าน้ำใหม่ โอเคเดี๋ยวนะพ่อจะเปิดให้นะเตรียมพร้อมยัง1 ถึง 30 นะ one two three
หนึ่ง สองสาม
ไป
หนึ่ง
เอาใส่
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้ฟองมาแล้วฟองมาแล้ว
แปด เก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ฟองมาแล้ว เห็นไหม 30 เดี๋ยวเรามาดูฟองสิ ฟองเป็นไงครับ ไม่เยอะเนาะไม่เยอะเท่าสี
Red.
red นะ สรุปสองอันนี้อันไหนฟองเยอะกว่ากัน
Red.
สี red ใช่ไหมโอเคงั้นก็สรุปเลยนะครับสี แดงดีๆใช่ไหม ฟองเยอะกว่านะครับ สนุกไหม
สนุก
โอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะมา รีวิวว่ามันสวย
โอเคงั้นจบยัง
จบแล้ว
บ๊ายบาย
กางเกงเปียกไปหมด
เก่งเปียกหมดเลยก็พอดีไงก็โมจับน้ำพอดี ก็ได้รีวิว